เอาเนื้อที่ย่างไว้มาห่อผักให้สั่งผักชีแยก เอามากินกับหมูกระทะจะอร่อยยิ่งขึ้นจ้า แล้วถ้าใครชอบกินเผ็ดก็นี่เลย เอาพริกป่นลงไปใส่แบบนี้จ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พีชาจาก marumura และวา Japan นะคะ ชวนเพื่อนๆคุยกันเรื่องคนมาหลาย EP แล้ว EP นี้พีชาจะชวนเพื่อนๆคุยกันเรื่องอาหารบ้างนะคะ ในเมืองไทยเนี่ยร้านอาหารญี่ปุ่นบูมมากๆเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น
ซูชิราเมงอูด้งโซบะอิซากายะ เรียกได้ว่าแทบจะมีอาหารญี่ปุ่นทุกประเภทในเมืองไทยเลยนะคะเพื่อนๆ
ในขณะเดียวกันค่ะที่ญี่ปุ่นเองอาหารไทยนี่ก็บูมมากๆเช่นกันนะคะพี่ชายไปเจอผลสำรวจหนึ่งในญี่ปุ่นน่าสนใจมากๆเลย เป็นผลสำรวจจำนวนร้านอาหารไทยในโตเกียวค่ะเพื่อนๆ ผลสำรวจนี้เนี่ยบอกว่าจำนวนร้านอาหารไทยในโตเกียวมีอยู่ทั้งหมด 793 แห่งนะคะ แล้วก็มีจำนวนร้านอาหารเวียดนามทั้งหมด 293 แห่ง เท่ากับว่าจำนวนร้านอาหารไทยมากกว่าจำนวนร้านอาหารเวียดนามมากถึง 3 เท่าเลยนะคะ ที่ร้านอาหารไทยเยอะขนาดนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าดีมานความชอบอาหารไทยสูงขึ้นมากๆเลยนะคะ ส่วนเมนูอาหารไทยที่คนญี่ปุ่นชื่นชอบก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งยำวุ้นเส้นแกงเขียวหวานผัดไทยหรือแม้กระทั่งผักชี แต่วันนี้พี่ชาไม่ได้จะมาเล่าเรื่องต้มยำกุ้งแกงเขียวหวานและก็ผัดไทยแต่อย่างใดนะคะพี่ชาจะมาเล่าเรื่องอาหารประจำชาติไทยยุคใหม่อย่างหมูกระทะในญี่ปุ่นนะคะ ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาหมูกระทะเริ่มเป็นเทรนด์ที่น่าสนใจในญี่ปุ่นนะคะ มีร้านอาหารไทยเริ่มเอาเมนูหมูกระทะเข้าไปขาย มีการดัดแปลงให้เข้ากับคนญี่ปุ่น และก็มีวิธีการกินที่คนไทยต้องเกาหัวด้วยความงุนงงสงสัยเลยนะคะ มาค่ะ เรามาล้อมวงกินหมูกระทะกัน เอาไม่ใช่ เรามาฟังกันค่ะว่า คนญี่ปุ่นเขาคิดยังไงกับหมูกระทะ พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะเพื่อนๆ เท่าที่หาข้อมูลมาพี่ชาก็ไม่ทราบแน่ชัดนะคะว่าใครจุดกระแสหมูกระทะที่แท้จริง รู้แค่ว่ามีร้านอาหารไทยที่เอาหมูกระทะเข้าไปขาย แล้วก็มีรายการทีวีแนะนำรวมไปถึงพวกคนญี่ปุ่นที่มาท่องเที่ยวเมืองไทย แล้วเคยกินหมูกระทะ พอกลับญี่ปุ่นไปก็คิดถึงหมูกระทะกันนะคะพี่ชาไปเจอแบบสำรวจที่น่าสนใจอันนึงมา เป็นแบบสำรวจที่สำรวจเฉพาะคนญี่ปุ่นที่ชอบกินเนื้อจำนวน 100 คนนะคะ ถามความชอบต่ออาหารเอเชียในญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งในตัวเลือกก็มี
หมูกระทะจากไทย จิ้มจุ่มจากไทย บักกุเต้จากมาเลเซีย เกียร์ก๊อกจากเนปาล แล้วก็คำจาทังจากเกาหลีค่ะ
คำถามแรกถามถึงอาหารที่อยากจะกินในปีนี้นะคะ สีฟ้าคืออยากจะกินมากที่สุด สีน้ำเงินคืออยากกินค่ะ สีเขียวคือไม่ค่อยอยาก สีเขียวตุ่นคือไม่คิดอยากจะกินเลยนะคะ ซึ่งหมูกระทะได้คะแนนความอยากกินไปทั้งหมด 73 โหวตมาเป็นที่ 1 นะคะ คำถามที่ 2 ถ้ามีงานปาร์ตี้สังสรรค์ให้ลงคะแนนว่าอยากจะกินอะไรค่ะ หมูกระทะมาวินเป็นอันดับหนึ่งเช่นกันได้ไปทั้งหมด 68 โหวตนะคะ ต่อไปเป็นคำถามว่า คิดว่าอาหารเอเชียอะไรที่ต่อไปน่าจะฮิตในญี่ปุ่น หมูกระทะก็มาวินเป็นอันดับหนึ่งเช่นเคยได้ไปทั้งหมด 62 โหวตนะคะ จากผลโหวตนี้ก็พอจะสรุปได้คร่าวๆนะคะว่า ในบรรดาอาหารเอเชียที่ขายในญี่ปุ่น ดูทรงแล้วหมูกระทะก็น่าจะเป็นที่ชื่นชอบที่สุดนั่นเองค่ะ part ต่อไปพีชาจะพาเพื่อนๆไปชมกันนะคะว่า แล้วร้านอาหารไทยที่ขายหมูกระทะในญี่ปุ่น เขามีวิธีกินยังไง ขายหมูกระทะยังไงทำโฆษณายังไงทำการตลาดยังไง ไปชมกันต่อเลยค่ะ ร้านที่โด่งดังในการนำหมูกระทะ อาหารแห่งการเฉลิมฉลองประจำชาติไทยเข้าไปขายที่ญี่ปุ่นจนได้พื้นที่สื่อในญี่ปุ่น ไม่แนะนำร้านนี้ไม่ได้เลยนะคะ ร้านนี้มีชื่อว่าไทยยะไต 999 เป็นร้านที่ดังทำการตลาดเก่งมาก สมัยก่อนก็เคยเอาเมนูผักชีไปขายจนดังมาแล้วนะคะ เคยออกทั้งทีวี นิตยสารแล้วก็ดังในโลกโซเชียลมากๆเลยสำหรับร้านนี้เมนูหมูกระทะไม่ได้เป็นเมนูที่ขายตลอด แต่มาเป็นฤดูกาลค่ะ ซึ่งเขาก็โปรโมทว่าเทรนด์อาหารใหม่ของยุคนี้ คือการเอายากินิคุหรือปิ้งย่าง มารวมกับนาเบะหรือหม้อไฟ เกิดเป็นนวัตกรรมใหม่เรียกว่าหมูกระทะจ้า แล้วคนญี่ปุ่นเกือบทั้งประเทศเป็นพวกบ้าสุขภาพนะคะ ร้านนี้เขาเคลมว่าเขาทำซุปสูตรพิเศษของเขาขึ้นมา เป็นซุปสมุนไพรที่มี base เป็นซุปหมู แล้วก็สมุนไพรไทยนานาชนิด
เช่นกระชาย ขิง ข่า พุทรา เปลือกอบเชย แล้วก็สมุนไพรไทยอีกหลายชนิด มาเคี่ยวกลายเป็นซุปสูตรพิเศษของร้านนะคะ
หมูกระทะของร้านจึงเป็นเมนูอาหารสำหรับคนรักสุขภาพ สรรพคุณก็คือ กินแล้วสวย ชะลอวัย anti-aging ซึ่งเมนูสุขภาพอย่างหมูกระทะ จะทำให้คุณรู้สึกผิดน้อยลงแม้ว่าจะกินเยอะก็ตาม โอ้โห งานขายนี่ยอมให้ญี่ปุ่นจริงๆนะคะ หมูกระทะของเรากลายเป็นเมนูรักสุขภาพไปแล้วจ้า การเริ่มมีเทรนด์ของการกินหมูกระทะทำให้มีบทความวิเคราะห์ออกมาด้วยค่ะว่าทำไมหมูกระทะถึงเป็นอาหารที่นิยมอย่างล้นหลามในเมืองไทย ซึ่งคนญี่ปุ่นเขาก็วิเคราะห์ไว้ว่า ข้อ1นะคะ ความรู้สึกสบายๆกับบรรยากาศร้านเปิดโล่งทำให้คนไปกินครึกครื้นค่ะ ข้อที่2เขาบอกว่าคนไทยชอบบุฟเฟ่ค่ะ และข้อที่3เขาบอกว่าความอร่อยที่ได้กินทั้งปิ้งย่างแล้วก็ต้มในคราวเดียวกัน ความอร่อยนี้ก็เลยเพิ่มทวีคูณขึ้นเป็นหลายเท่าเลยทีเดียวนะคะ ในบทความยังบอกอีกนะคะว่าหมูกระทะเป็นอาหารคลาสสิกที่คนไทยเพลิดเพลินในการกินกับเพื่อนและก็ครอบครัวอย่างสนุกสนาน เป็นเมนูที่คืนความกระปรี้กระเปร่านะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในห้วงรักหรืออกหัก คนไทยก็ไปกินหมูกระทะกันค่ะ พี่ชาอ่านแล้วอยากจะสอนคนญี่ปุ่นมากเลยค่ะว่า ประเทศไทยมีคำพูดว่า หมูกระทะจะเยียวยาทุกสิ่งด้วยแหละจ้ะเธอจ๋า อีกหนึ่งสิ่งที่คนเขียนบทความวิเคราะห์ว่าหมูกระทะน่าจะได้รับความนิยมมากขึ้นในญี่ปุ่นก็เพราะว่ามันเป็นอาหารที่ใครกินก็อร่อยค่ะ ต้องเล่าแบบนี้นะคะว่าถึงแม้ว่าอาหารไทยจะเป็นที่นิยมในญี่ปุ่น แต่คนญี่ปุ่นที่ไม่ชอบอาหารไทยก็มีอยู่ไม่น้อยนะคะ คือแพ้ความเผ็ดค่ะ หรือไม่ก็ไม่ชอบเครื่องปรุงบางอย่างของไทยนะคะ อย่างเช่น น้ำปลาผักชีอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าหมูกระทะมันคือการเอาเนื้อมาปิ้งๆย่างๆเอาผักมาต้ม แล้วก็ไม่เผ็ดด้วยใช่ไหมคะ คนที่เขาไม่ชอบอาหารไทยก็สามารถ enjoy หมูกระทะได้ คนญี่ปุ่นที่กินอาหารไทยไม่เก่ง แต่ก็บอกว่าหมูกระทะอร่อยจริงๆค่ะ นอกจากร้านไทยยะไต 999 นี้แล้วก็ยังมีร้านอาหารไทยร้านอื่นๆที่ขายหมูกระทะด้วยค่ะ พอหมูกระทะเอาไปขายในญี่ปุ่นก็มีหลายสูตร แล้วก็แตกต่างกันไปตามร้านที่เอาไปขาย บางสูตรก็ใส่ถั่วงอกแบบนี้เลยจ้า ส่วนหมูญี่ปุ่นแล่มาชิ้นใหญ่เชียว แค่1ชิ้นในก็ปาไปครึ่งกระทะแล้วนะคะ ส่วนน้ำจิ้มนี่ก็สูตรใครสูตรมันนะคะ คนญี่ปุ่นคงจะกินเผ็ดไม่ได้ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก็ตัดไปเลยนะคะ อย่างรูปที่เพื่อนๆเห็นนี้เขาก็มีน้ำจิ้มมาให้4ชนิดนะคะ มีน้ำจิ้มมะขาม น้ำจิ้มน้ำปลาสไตล์ไทย น้ำจิ้มหวาน แล้วก็น้ำจิ้มน้ำปลาสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ แปลกใจนิดนึงอะไรคือน้ำปลาสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ แล้วคนญี่ปุ่นเวลากินอาหารแนวต้มๆเนี่ยเขาก็จะชอบจบด้วยข้าวค่ะ คือเอาข้าวไปต้มกินกับไข่เพื่อปิดมื้ออาหารค่ะ อย่างร้านนี้ก็จะมีข้าวไข่ชีส แล้วก็ซอสต้มยำนะคะ ต้มๆแล้วก็ออกมาเป็นข้าวไข่ต้มแบบนี้เลยค่ะ บางสูตรเขาจะไม่ใช้ข้าวเป็นเส้นหมี่แทนค่ะ สูตรก็คล้ายๆกัน เอาบะหมี่ไปต้มแล้วก็ราดด้วยไข่นะคะ ต่อไปนะคะพี่ชายอยากจะแนะนำนี่ค่ะ มีรายการของช่องข่าวญี่ปุ่น ANN TV Japan ไปถ่ายทำร้านที่ขายหมูกระทะในญี่ปุ่น เขาก็แนะนำว่าหมูกระทะคืออาหารจากประเทศไทย ให้ใส่ผักกาดขาว ถั่วงอก แล้วก็ผักต้นอ่อนทานตะวันค่ะ คือพี่ชาดูแล้วก็แบบถั่วงอกอะค่ะ ถั่วงอก คือมันไม่ใช่หมูกระทะตั้งแต่ใส่ถั่วงอกแล้วอะค่ะ พอต้มผักเสร็จแล้วก็ย่างเนื้อค่ะ เนื้อเนี่ยเอาไปย่างแล้วก็ต้มในคราวเดียวกันนะคะ มันจะกลายเป็นชาบูชาบูยังไงล่ะ วิธีกินก็ให้เอาเนื้อที่ย่างไว้มาห่อผัก แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มทาน โอ้โห เพื่อนๆ เขากินแบบมีอารยธรรมจังเลยอะค่ะ หากว่าน้ำจิ้มยังไม่ถูกปาก ก็สามารถเอาเครื่องปรุงจากพวงเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยว เช่น น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็น้ำส้มมาเหยาะๆเพิ่มได้ เพื่อปรุงรสเป็นรสที่เราชอบได้ตามอิสระ อันนี้หามานะคะ เพราะว่าคนไทยไม่ทำแบบนี้จ้า แล้วรายการยังแนะนำต่อด้วยนะคะว่าให้สั่งผักชีแยก เอามากินกับหมูกระทะ จะอร่อยยิ่งขึ้นจ้า แนะนำ แล้วถ้าใครชอบกินเผ็ดก็นี่เลย เอาพริกป่นลงไปใส่แบบนี้จ้า รายการนี้ไม่ใช่รายการแรกที่แนะนำวิธีการกินแบบนี้นะคะ ร้านที่นำหมูกระทะไปขายอีกร้านก็แนะนำแบบเดียวกันค่ะ ปิ้งเนื้อเสร็จแล้วต้อง top ด้วยผักชีแบบนี้จ้าจะอร่อยที่สุด โอ้โห พี่ชาดูแล้วก็อึ้งไปเลยนะคะ เอ็นดูคนญี่ปุ่นมากจริงๆ ที่น่าตกใจมากขึ้นไปอีกก็คือ ตอนนี้มีเตาหมูกระทะขายที่ญี่ปุ่นแล้วจ้า งงมากเวอร์ บริษัทนี้นะคะมีชื่อว่าไทโนไดโดโกโรหรือแปลเป็นภาษาไทยว่าบริษัทครัวไทยนะคะ ก็เป็นบริษัทที่เอา product ในไทยไปขายในญี่ปุ่น ทั้งขนมเครื่องปรุง cooking set เป็นความบังเอิญมากๆเลย ปกติพี่ชาก็ตาม Facebook ของเขาอยู่แล้ว ชอบดูเวลาเขาขาย product ไทยให้คนญี่ปุ่นนี่แหละค่ะ แล้วล่าสุดปลายเดือนที่แล้วแอบตกใจค่ะ เขาขายเตาหมูกระทะค่ะเพื่อนๆ ในโพสต์เนี่ยเขียนว่ามีลูกค้ามาสอบถามว่ามีเตาหมูกระทะขายไหม เขาก็เลยเอาวะ ลองเอามาขายดู เขาบอกว่าเขาลองขายดู 12 เตา ปรากฏว่าขายหมดเกลี้ยงใน 30 นาทีแรกเลยจ้า พี่ชาดูแล้วลักษณะเตาเนี่ยมันจะคล้ายๆกับของบาร์บีคิวพลาซ่านะคะ อันนี้สนนราคาอยู่ที่ 2,980 เยนเท่านั้น จริงๆก็ไม่ได้แพงเลยนะคะเพื่อนๆ นอกจากนี้ยังมียูทูบเบอร์คนญี่ปุ่นทำคอนเทนต์แนะนำหมูกระทะกันอยู่พอสมควรเลย พี่ชาจะมาอ่านคอมเมนต์ให้เพื่อนๆฟังนะคะว่า คนญี่ปุ่นเขาคิดยังไงกับหมูกระทะกัน ก็มาเริ่มกันที่ความเห็นแรกเลยนะคะ หมูกระทะนี่มันจะต้องฮิตแน่ๆ ความเห็นต่อมาค่ะบอกว่าหมูกระทะมันอร่อยจริงๆ แต่หากินยากในญี่ปุ่นนะ และความเห็นต่อมาค่ะบอกว่า ส่วนฉันชอบหมูกระทะมาก แต่ไม่มีเตาไง ฉันก็เลยเอาเตาย่างเจงกิสข่านมาใช้ไปก่อน ตอกไข่ใส่ซุปเนื้อก็อร่อยมากๆเลย อันนี้เล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เตาเจงกิสข่านเป็นแบบนี้ค่ะ
เจงกิสข่านเนี่ยเป็นเมนูที่เอาแกะมาย่างบนกระทะร้อนแล้วก็ผักมากมายหลายชนิดนะคะ เป็นเมนูดังของฮอกไกโดค่ะ
คนต่อมาค่ะบอกว่าสุโกยมากค่ะ ทำได้ทั้งปิ้งย่างแล้วก็ชาบูในเตาเดียวกันนะคะ คุณคนนี้เขาทวิตว่าไปกินหมูกระทะมา ได้ยินได้รู้จักหมูกระทะจากซีรีส์เพราะเราคู่กันหรือ Together เป็นอาหารที่เอาปิ้งย่างมารวมกับชาบู อาหารท้องถิ่นที่มีน้ำจิ้มหวานเผ็ดแต่ก็อร่อย ฉันว่าถ้าหมูกระทะได้ไปเดบิวต์ขายที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะต้องบูมมากแน่ๆเลยนะ ความเห็นต่อมาค่ะ คุณคนนี้อยู่ญี่ปุ่น เขาบอกว่าเขาลองเอาเตาหมูกระทะที่ซื้อมาเมื่อวันก่อนมาลอง test ดู น้ำซุปเป็นซุปไก่นะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้แหละ ไม่รู้ว่าเขาซื้อมาจากร้านไทยไดโดโกโรหรือครัวไทยที่พี่ชายแนะนำไปเมื่อสักครู่หรือเปล่านะคะ หน้าตาเตาเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ และความเห็นต่อมาบอกว่า อยากจะกินหมูกระทะสักครั้งจังเลย น้ำลายไหลเลยนะคะ คนต่อมาค่ะมาทวิตเล่าว่า เมื่อวานไปกินยากินิคุบวกชาบูไทยที่เรียกว่าหมูกระทะมา เป็นบุฟเฟ่แบบที่ไทยเลย ราคาคนละ 1,999 เยน มีทั้งเนื้อทั้งซีฟู้ดแล้วก็ผักให้ตักเพียบ ฟินทั้งกายและใจ ความเห็นต่อมาค่ะบอกว่าหมูกระทะคืออาหารที่เอาปิ้งย่างมาบวกกับชาบู อาหารไทยเนี่ยมีหลากหลายประเภทหลายชนิด ซับซ้อนมากๆจริงๆและคนต่อมาค่ะ เขามาคอมเมนต์หลังจากดูคลิปหมูกระทะเสร็จนะคะ เขาก็เลยสงสัยเลยว่า ปกติผมไปเที่ยวเมืองไทยคนเดียว หมูกระทะเนี่ยมันเป็นอาหารที่กินคนเดียวได้ไหมเนี่ย ความเห็นต่อมาค่ะบอกว่าเพิ่งเคยเห็นหมูกระทะเป็นครั้งแรก มีเครื่องเคียงเยอะเลย คนที่ชอบแอลกอฮอล์ก็น่าจะชอบเนาะ ผักก็เยอะน่าจะกินได้ชิวๆเลย คุณคนนี้นะคะเขาบอกว่าหมูกระทะน่ากินมากๆ ยังไม่เคยกินแต่อยากลองกิน เวลาจะลองอะไรแบบนี้ต้องกินที่มันอร่อยๆ ไม่งั้นภาพจำมันจะแย่ ถ้าอร่อยถึงจะแพงก็ยอมจ่ายอยากจะไปกินนะ ความเห็นต่อมาค่ะบอกว่าคิดถึงหมูกระทะมาก ที่ไทยหมูกระทะมีกุ้งให้ตักแบบบุฟเฟ่แบบที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีเลยนะคะ แล้วเขาก็จำได้ว่าวุ้นเส้นเนี่ยอร่อยมาก คือที่ญี่ปุ่นน่ะกุ้งแพงค่ะเพื่อนๆ บุฟเฟ่แบบมีกุ้งรวมอยู่ด้วยจะไม่ค่อยมีนะคะ ถึงมีก็ราคาแพงมากค่ะ ความเห็นต่อมาบอกว่าหมูกระทะมันอร่อยแล้วก็ถูกสู่โก้ยมากๆเลยนะคะ และคนสุดท้ายค่ะเขาบอกว่าดูคลิปหมูกระทะแล้วก็อยากจะไปเมืองไทยแล้วจ้า พี่ชาว่าคนญี่ปุ่นเวลาเห็นซูชิ5 บาท 10 บาทที่ไทยก็คงจะอารมณ์เดียวกับพวกเราในตอนนี้ ที่เห็นเขากินหมูกระทะกันนี่แหละค่ะ หมูห่อผักโรยผักชี แถมโรยเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ ดูแล้วก็แปลกตายังบอกไม่ถูก แต่ก็รู้สึกขัดใจอยากจะพามากินหมูกระทะของจริงของแท้ที่ไทยจริงๆนะคะ แต่ก็ดีใจจริงๆค่ะ ที่คนญี่ปุ่นเขาชื่นชอบอาหารไทยกัน แล้วหมูกระทะที่ผสมผสานทั้งปิ้งย่างและชาบูในหนึ่งเดียว ก็เป็นเสน่ห์ที่ไม่มีในอาหารญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วถ้าวันหนึ่งหมูกระทะฮอตฮิตติดลมบนขึ้นมา รอบหน้าเปิดประเทศ เราก็อาจจะเห็นคนญี่ปุ่นมาทัวร์กินหมูกระทะก็เป็นได้นะคะ
กินหมูกระทะเสร็จแล้วก็มาต่อของหวานกันนะคะ และนี่ก็คือช้อนอันแสนน่ารักจากญี่ปุ่น ที่จะทำให้ของหวานของเพื่อนๆน่ารักขึ้นจนเหมือนกับนั่งทานในร้านคาเฟ่เก๋ๆที่ญี่ปุ่นเลย พี่ชาไปเจอมาราคาถูกมาก และที่สำคัญ Made in Japan ด้วยนะคะ มีให้เลือกหลายแบบเน้นน่ารักเน้นจำนวนใช้เองก็ได้ซื้อไปฝากก็ดี เหมือนเดิมนะคะ ของดีของถูกมีมาไม่เยอะจ้า สนใจก็ไปช็อปได้ เดี๋ยวแปะลิงก์ร้านไว้ในคำอธิบายคลิปนะคะ
ขายของเสร็จแล้วก็มาขอเพื่อนๆกันต่อเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบกินหมูกระทะเนี่ยก็ช่วยกดไลค์และก็กด Subscribe ให้กับพี่ชาด้วยนะคะ ช่องนี้จะได้อยู่กับเพื่อนๆไปนานๆนะคะ แล้วใครมีคอมเมนต์มีความเห็นอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาคุยกับพี่ชาได้นะคะ พี่ชาอ่านตลอด แล้วคลิปนี้ก็ขอลาเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ